ตัวอย่างที่ สิบ ในการสอบคัดเลือก เข้าทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง คะแนนการสอบมีการแจกแจงแบบปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น เจ็ดสิบห้า คะแนน ความแปรปรวนเป็น หกสิบสี่ ถ้าผลการคัดเลือกปรากฏว่า ผู้ที่สอบได้คะแนนตั้งแต่ แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไปจะได้เข้าสอบสัมภาษณ์ โดยมีผู้สอบ โดยมีจำนวนผู้ได้เข้าสอบสัมภาษณ์ หกสิบหก คน จงหาว่า มีผู้มาสมัครสอบเข้าทำงานบริษัทนี้ทั้งหมดกี่คน อ่ะ เอาโค้งปกติมาดูก่อน เขาบอกว่ามีการแจกแจงแบบปกติก็เอาโค้งมาก่อน อ่า คือโค้งช่วยเราได้ เขาบอกว่ามีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นอะไรครับ มิวเป็น เจ็ดสิบห้า ความแปรปรวนก็คือซิกมากำลังสองเป็น หกสิบสี่ ก็แสดงว่าตรงนี้ก็คือ ซิกมาก็เป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะ ซิกมาเป็น แปด ถ้าผลการคัดเลือก ผู้สอบได้คะแนนตั้งแต่ แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไป แสดงว่าตรงนี้ x bar ตรงกลางเนาะ คือ เจ็ดสิบห้า คนที่สอบได้ต้อง แปดสิบห้า แสดงว่าคนที่สอบได้คือตรงนี้ ที่จะมีสิทธิ์สัมภาษณ์ ก็คือบริเวณนี้ อ่า ตรงนี้ก็คือ บริเวณของคนที่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ อ่า เราจะต้องหาให้ได้ว่าไอ้ตรงเนี้ย เขาบอกว่าไอ้ตรงคนสอบสัมภาษณ์ได้ตรงเนี้ยนะครับ คือ หกสิบหก คน อ่า คือ หกสิบหก คน อืม แปลงกลับให้เป็นความน่าจะเป็นหรือเป็นพื้นที่ใต้เส้นโค้งดูสิครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี เจ็ดสิบห้า กับ แปดสิบเจ็ด เราทำ แปดสิบห้า ตรงนี้ ให้มันเป็น z ก่อนไหม อ่า หาตรงนี้ที่มันเป็น z ก่อน เพราะฉะนั้นจาก จาก z เท่ากับ x ลบ มิวส่วนด้วย ซิกมา อ่ะ ก็เป็นอะไรครับ x เป็น แปดสิบเจ็ด เอ้ย แปดสิบห้า สิ อ๋อ ขออภัยครับ อ่า x เป็น แปดสิบห้า อ่า x เป็น แปดสิบห้า ลบด้วยเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้า แล้วก็หารด้วย แปด ซึ่งก็จะออกมาเป็น สิบ ส่วน แปด ใช่ไหม สิบ ส่วน แปด แปด หนึ่ง แปด เหลือเศษ สอง แปด สอง สิบหก เหลือเศษ สี่ แปด ห้า สี่สิบ อ่ะ ก็แสดงว่าตรง หนึ่งจุดสองแปด ตรงนี้มันก็คือเป็น z เท่าไหร่ครับ z เป็น หนึ่งจุดสองห้า เปิดตาราง z หนึ่งจุดสองห้า สิครับ เปิดตาราง z หนึ่งจุดสองห้า ออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ เปิด หนึ่งจุดสองห้า มันก็คือได้บริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ เปิดถ้าเปิด หนึ่งจุดสองห้า ได้บริเวณตรงนี้ หนึ่งจุดสองห้า เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุด สามเก้าสามห้า หรือเปล่า ศูนย์จุดสามเก้าสามสี่ อ่ะ โทษ ศูนย์จุดสามเก้าสามสี่ นะ เออ สามเก้า เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ดูก่อน ตารางอยู่ไหน เอาเลย เลย หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสอง ห้า อ่า ศูนย์จุดสามเก้าสี่สี่ อ่า ศูนย์จุดสามเก้าสี่สี่ เปิดตารางแล้ว ศูนย์จุดสามเก้าสี่สี่ แสดงว่าตรงนี้ ศูนย์จุดสามเก้าสี่สี่ อ่ะ ก็แสดงว่าบริเวณตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ จุด เอา ศูนย์จุดห้า มาลบออกใช่ไหม เอา ศูนย์จุดห้า มาลบออกก็จะเป็น อ่ะ p เมื่อ x มากกว่า แปดสิบห้า ก็คือ p เมื่อ z มากกว่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสองห้า ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้า ลบด้วย p เมื่ออะไรครับ z มากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า หนึ่งจุดสองห้า ซึ่งเราเปิดตารางได้ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดสามเก้าสี่สี่ อ่า ก็ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้าหก อ่า หรือคิดเป็นเท่าไหร่ครับ หรือ คิดเป็น สิบจุดห้าหก เปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งหมด ของคนที่มาสมัคร นะ คนที่สอบสัมภาษณ์มีสิทธิ์ สิบจุดห้าหก คน สิบจุดห้าหก เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ให้ ให้ n แทนจำนวนคนที่มาสมัครทั้งหมด อ่า ให้ n แทนจำนวนคนที่มาสมัครทั้งหมด ก็จะได้อะไรครับ สิบจุดห้าหก เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบจุดห้าหก ส่วน ร้อยเนาะ ของ n คิดเป็นเท่าไหร่ครับ คิดเป็นกี่คน คิดเป็น หกสิบหก คน อ่า ก็แก้สมการออกมาครับ ก็จะได้ สิบ อ่าได้ n เลยอ่าแก้เลย n n เท่ากับหกสิบหกคูณหนึ่งร้อยหารด้วย สิบจุดห้าหก ลงตัวไหม น่าจะลงตัวนะ เพราะว่าเป็นจำนวนคนเนาะน่าจะลงตัวเนาะอ่าได้ n เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า อ่าก็แสดงว่ามี ผู้ สมัคร ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หกร้อยยี่สิบห้าคนนั่นเอง